เมื่อเกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงขึ้นไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติการสรรหาผบตรจากรองผบตรสี่ตัวเก่งจะพลิกโผหรือว่าไปต่อ
คำถามคือเมื่อกี้เราถามแล้วว่าเละเป็นเละเป็นโจ๊กเนี่ยโจ๊กเป็นกริยาประธานอันนี้ถามต่อว่าต่อเนี่ยเป็นกริยาหรือประธาน
ผมว่าน่าจะเป็นผบตรครับ
น่าจะพูดถึงท่านเป็นประธานนะเพราะฉะนั้นเขาบอกสามคดีหลักๆที่เกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆนะครับ เป้รักผู้การหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
อืม
คดีกำนันนกและล่าสุดที่บุกบ้านบิ๊กโจ๊กซึ่งทั้งสามคดีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อโผผบตรที่จะพิจารณาวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือไม่
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ครับ
ตำรวจ คือต้นทานแห่งความยุติธรรม ตำรวจเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวพันกับประชาชนทั้งประเทศองค์กรนี้มีเจ้าหน้าที่รวมกันสองแสนกว่านายเกี่ยวพันกับประชาชนตั้งแต่เริ่มออกจากบ้านยันกลับบ้านครับ
ครับ
การแต่งตั้งผบตรมันไม่ใช่เพียงเพื่อ ใครเป็นเท่านั้นแต่มันหมายถึงทิศทางขององค์กรครับตอนนี้ตัวเต็งมีสี่คนเหมือนเดิม
อยู่ อยู่ในสีนี้แหละครับนี่เรียงตามลำดับอาวุโสอย่างที่บอกคือ การพิจารณานั้นจะมีทั้งอาวุโสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเรื่องของคุณสมบัติ
ครับ อืม
อืม
อาวุโสอันดับหนึ่ง
ครับ
พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์
ครับ
อดีตผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยผบตรอดีตผู้บัญชาการการศึกษาอดีตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลอดีตผู้บัญชาการสำนักงานผบตรครับทำหน้าที่ประสานงานกับตำรวจ
อืม ประสบ
และสำนักนายกและมหาดไทยครับ
อาวุโสก็แล้วและคุณสมบัติได้
อาวุโสอันดับหนึ่งเกษียณปีหกเจ็ด
อ่าก็ปีหน้า
อันดับสอง นี่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลครับ
อืม
อดีตผู้ช่วยผบตรอดีตที่ปรึกษาสบเก้า
ครับ
อดีตที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองพี่วีบอกว่าแมวเท่าไหร่นะ
สิบ
สิบชีวิตครับ
<laughs>
เกษียณยาวไปนู่นปีเจ็ดสี่ครับปีเจ็ดห้าครับ
ครับ
ต่อมาอันดับสาม พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรบิ๊กต่าย
อืม
อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตผู้บัญชาการตำรวจภาคแปดอดีตผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรดูแลด้านการป้องกันประเทศเกษียณปีหกเก้าครับ
ครับ อ่าท่านสุดท้าย
แต่เกิดโน่นเกิดธันวานะ
โอ้สาม
เกิดธันวานะ
เกิดธันวาก็สามปีดิ
เออ ใช่เออสองเออ
สามปี
ศูนย์แปด
อ่าก็สาม
เพราะนั้นอายุจะล่นไปเป็นปีหกเก้า
อ่าก็สามปี
อันดับที่สี่ในแง่ของความอาวุโสพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ครับ
อดีตผู้ช่วยผบตรอดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ครับ
อดีตรองผบผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอดีตตำรวจมหาดเล็กรักษาราชวัลลภรักษาพระองค์และอดีต ผู้บังคับการกองปราบครับ นี่ก่อตั้งหน่วยคอมมานโดเลยนะ
อ่า
นี่นี่คืออาวุโสครับ
ครับ
แต่ตอนนี้สองนอ มาเจอเจอขวากหนามอันสำคัญอย่างยิ่งครับ
ครับ
เอาหน่อนี้ก่อนสดๆร้อนๆหน่อโจ๊ก
ครับ
เจอมรสุมทีเดียวบุกค้นบ้านพลึบเดียวนายตำรวจมือขวามือซ้ายและทีมงานเขาบอกว่ากาวเข้าไปเกี่ยวพันกับมินนี่เครือข่าย
เออ
บ่อนการพนันบัญชีม้าและฟอกเงินครับ
ซึ่งตอนนี้ลูกน้องในเครือข่ายแปดนายถูกจับกุม
ถูกจับกุมตอนนี้โคลนแปะเปื้อนไปหมดแต่ว่าตัวเอง
ในวันนี้ครับ
พี่โจ๊กพยายามบอกว่าไม่มีผมก็ไปเกี่ยวข้องเลยแจ้งความผิดผมก็ไม่มีแต่คนบ้านผม
อ่ะนั่นก็หนึ่งท่านที่เจอมรสุมอีกหนึ่งท่านที่เจอมรสุม ก็คือบิ๊กต่อ
เจอมรสุมอะไร
ครับ
บิ๊กต่อเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องของคดีกำนันนกครับ
ครับ
ที่บรรดาลูกน้องส่วนหนึ่งเข้าไปเกี่ยวพันกับคดียิงสถานเมืองครับ
อืม
และลูกน้องตัวเอง ที่รักถึงขนาดล่ำให้นะ
ครับ
เข้าไปเกี่ยวพันและสุดท้ายต้องยิงตัวเอง
และก่อนหน้านั้นบิ๊กโจ๊กดูจะเคลื่อนเรื่องนี้หนักมากนะเคลื่อนเคลื่อนคดีหนักมาก
อืม ครับ
สุดท้ายตอนหลังมีคำสั่งโอนการสอบสวนคดีกำนันนกเนี่ย
อืม
ตัดจากบิ๊กโจ๊กครับมาให้บิ๊กก้องฮะ
มาให้พี่ก้องเป็นคนดูแล
จิรภพภูริเดชครับ
ให้กองบังคับการกองปราบเป็นคนดูแล
ครับ
คดีกำนันนกที่ยิงตำรวจนั้นเขาบอกว่ามันเกี่ยวพันเพราะบิ๊กโจ๊กนอกเหนือจากเอาผิดในตำรวจแล้ว ลากเข้าไปสวยหัวฟอกเงิน
โอ้ โยงมากเยอะเลย
และถ้าลาก
นอกจากคดีแล้วนะยิงหมดเลย
พี่วีถ้าลากเข้าไปนะผมรับรองเนี่ยสวยตำรวจถึงคนไหน
โอ้โห โอ้โห เออ
หัวเข้าไปถึงใคร
เออ
เงินไปถึงไหน
ตอนนี้เรื่องคดีเนี่ยบิ๊กโจ๊กถูกตัดแล้วแต่เรื่องของเรื่องการประมูลการหัวเนี่ยคดีนี้บิ๊กโจ๊กยังมีอยู่นะ
อ่า ใช่
ครับ
ส่วนบิ๊กโจ๊กตอนนี้ก็โดนคดีนี้เขาบอกว่าตอนนี้เป็นเข้าเรื่องของ สาวไส้กันเองครับ
ใช่ไหม
ใช่ ก่อนหน้านี้ผบตร
อือฮะ
ผบตรบิ๊กเด่นเนี่ยนะตั้งบิ๊กลอย
อืม
พร้อมกับทีมงานเนี่ยคือพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบในกรณีหนึ่งคือปราบปรามออนไลน์ครับ
ครับ
และตำรวจชุดนี้ครับคือชุดที่ปฏิบัติการ
บิ๊กโจ๊ก
จับกุม ว่าด้วยเรื่องบอสตาล
อ๋อตอนนั้นนะ
ประธานสโมสร
ที่เชื่อมมาถึงวันนี้
ใช่
อ๋อ
และมินนี่
โอ้
ก็เลยนำมาสู่ว่าด้วยเรื่องของ มรสุมที่ลุมลาวนายกเอาไงอะทีเนี้ย
เออเขาบอกว่ามรสุมที่ลุมเล้า ทั้งบิ๊กโจ๊กทั้งบิ๊กต่อเนี่ยระวังให้ดีนะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ท่านนายกจะนั่งประธานกตลเนี่ย
ครับ
ผบตรคนใหม่อาจจะเป็นส้มหล่นก็ได้นะครับ
ส้มหล่นเพราะอะไรเพราะตอนนี้ตัวเต็งเก่งหนึ่งเป็นบิ๊กต่อ
เออ
แต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าเหตุการณ์มรสุมที่ลุมเล้า
ครับ
อาจจะทำให้ตัวเต็งกลับไปเป็นผบ.ส้มหล่นสองคน
เออ
รอลุ้นกันอยู่หนึ่งคือบิ๊กลอย
บิ๊กลอยเหลือหนึ่งปีแล้วก็บิ๊กตาย
กับ บิ๊กตายเหลือสามสามปีนี่หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
เหลืออีกสาม หกเก้า เพราะฉะนั้นต้องดูกันต่อนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจแห่งชาติซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่ถึง สองแสน นายครับพี่โอ